เรียนจบมนุษย์ไทยแล้วทำอะไรได้บ้าง มีคนเคยถามมานะคะในคลิปคลิปนี้ว่า จบไปแล้วเราสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้าง ก็มีอาชีพที่เป็นครูสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาตินะคะ เขียนคอนเทนต์ เป็นบรรณารักษ์ ผู้สื่อข่าว นักประชาสัมพันธ์ แล้วก็รวมถึงเป็นนักเขียนนิยายได้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเป็นงานราชการนะคะ ก็จะทำในตำแหน่งเลขานุการได้ด้วย ที่พูดมาทุกอาชีพอะพี่ทำมาสักงานยัง แต่เพื่อนที่จบมาหลายๆคนอะก็มีงานแล้วนะทุกคน แต่ตรงเนี้ยเราจะไม่เหมารวมนะคะ เพราะว่ามีแค่เรา
ที่ไม่มีงานประจำ
ตรงเนี้ยก็จะอยู่ที่ความสามารถ ประสบการณ์ความรู้ แล้วที่สำคัญก็คือ ดวงยังไงล่ะ จะว่าไปเราก็ไม่ท้อหรอกนะคะ เพราะว่าท้ออะมีไว้ให้ลิงถือ สุดท้ายนี้ถ้าน้องๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้อีกเลิศเลยล่ะ